ไปไสมามื้อนี้เหรอ ไปไสมามื้อนี้ อ่ะ จับมือหน่อย ยกมือหน่อย ยกมือหน่อย อ่ะ จับมือ จับมือ ขอมือหน่อย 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 ขอเป็นไหม ขอเป็นไหม นี่ กับน้องโบ๊ทเราทำเป็นเนาะ โกเบวันนี้ไปไหนมา โอ้ เจอสองตัวทั้งชานมกับโกเบ อ่ะ กินข้าวยัง ได้เวลากินข้าวยัง ทำไมฟิตฟัดฟิตฟัดมางั้นล่ะลูก สนุกไหมทั้งวันเนี่ยไปเล่นเนี่ยฮะ กลับมาแล้ว โน่นมาแล้ว
แต่เช้า
โอ้ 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 นี่ชานม นี่ชานม นึกว่าสิบ่เล่นนำ นึกว่าจะไม่เล่นกับเรา โอ้ เจ้าชานม นี่บ่ ชานมเป็นจังซี่ อันนั้นโกเบนี่บ่ โกเบนี่ก็ลึงอยู่เด้นี่ เออ ลึงอยู่ โกเบ ว่าซั่นวะ ชื่อโกเบ เอาบ่ กระดิกหางใส่เลยเนาะ อ่ะ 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 วิ่ง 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 อ่ะ วิ่งแข่งกันนะ ฮะ <laughs> ได้เวลากินข้าวยัง ได้เวลากินข้าวยัง ฮะ ค่ำๆ ค่ำกว่านี้ล่ะ ค่ำกว่านี้ต้องได้กินข้าวเด้อ เอ อีกตัวชื่ออะไรนะ ชื่อหยังก่อนแม่ ไอ้หลง หลงอยู่ไหน หลงอยู่ใต้รถ โห ไม่เห็น ไม่เห็น ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผม เจอกันในคลิปต่อไป หลงไปไหน อีกเพื่อน เพื่อนไปไหน อีกตัวเล็กไปไหนล่ะ ไอ้ ฮะ วันนี้ไม่เจอตัวเล็กเลยแม่ โอ้ย นั่นไง ไอ้หลงอยู่นั่นน่ะ โอ้ย นี่ก็ เอ้า หูเป็นไรอ่ะ อ๋อ <laughs> หูมันทับ โอ้ อ่ะ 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 หลง สวัสดีลูก เห็นแล้ว ออกมาละ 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 นี่หลง หลง หลงมานี่มา มานี่ ถามหน่อย ทำไมต้องไปหลบอยู่ใต้รถอ่ะ ก็จะขี้อาย ไม่ขี้อายเลย เขาขี้กลัวเลยแหละ เขาขี้กลัว เวลามีคนแปลกหน้ามาก็จะหลบ หลบไปอยู่ใต้ท้องรถของชาวบ้านเนี่ย ไม่ยอมมาสู้หน้าสู้ตาใครหรอกเนี่ย แต่นี่อะไร นอนทั้งวันเนี่ย ชานมเนี่ยนอนทั้งวันเลย ไม่ไปไหนเลย ดูเขาเป็นแม่จริงๆเขาคลอดลูกมาสี่ตัวนะ ไม่มีรอดสักคนสักตัวเลยทั้งสี่ตัวนั่นเป็นแม่ที่ไม่ได้เลี้ยงลูกเลยนะเนี่ย น่าสงสารมากเลย เป็นแม่ที่ไม่ได้เลี้ยงลูก พอลูกเขาแบบไม่รอดสักตัวเลยทั้งสี่คนอ้าว หนูนะ <laughs> ดูนะรถวิ่งมาแล้วก็จะวิ่งไหม นั่นเนี่ยไปล่อเขาแล้วเนี่ย ไปแย่เขาแล้วไปแย่เขาแล้วเนี่ยก็จะออกมาแล้วเนี่ยมากลับบ้าน จู่ๆก็จะไปแย่ชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไล่ขย้ำมาหรอกมา นั่น เพื่อนกันไหมเนี่ยเป็นเพื่อนกันไหมเนี่ยอย่าไปแย่เขานะกลับบ้านเดี๋ยวไปแย่เขา <laughs> โกเบโกเบมานี่หน่อยโกเบ กลับบ้านกลับบ้าน อย่าไปแย่เขา <laughs> วันนี้ได้ออก มาเล่นกับ หมาที่บ้านเนี่ยคุณบ้านคุณนายแม่อยู่3 ตัว 4 ตัวอีกตัวหนึ่งหาไม่เจอ ไม่รู้ไปหลบอยู่ไหน นายแม่ว่าบ่เห็นจักเทือว่าซั่นบ่เห็นจักเทือว่าซั่นคุณนายแม่ว่าบ่เห็นจักเทือว่าซั่นมื้อนี้บ่เห็นจักเทือเลย ตื่นมาก็บ่เห็นจักไปหลบอยู่ไส อ่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณทุกกำลังใจ